โอ้ค่อยๆดึงค่อยๆดึง
อะไรวะ เอ้า
โอ้โหโดนปลาดุกครับตัวปลาดุกครับ ยังงาม เห็นบ่ครับนั่น <laughs> มันนั่นว่าบ่อยู่ <laughs> เอาขึ้นเอาขึ้น
อุ้ยอยู่กันนะวะ
ครับลูกทุ่งนี่เดียวพุ่นน่ะถอดเกิบใส่เบ็ดเนาะ พูดก็มีบ่ใส่ ครับผมพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี เถียงนาวีดีโอแล้วก็ทุกๆท่านที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้ครับ บรรยากาศตอนหกโมงครึ่งพี่น้องครับหกโมงน้อยๆนะครับ พุ่นฝนตกขนาดครับในมือนี้ของโคราชครับเขตพูนทั้งอำเภอ ไอ้พุทธสงฆ์ทั้งพุ่นนะครับแล้วก็ตกไปทั้ง เขต โนนแดงพุ่นนะครับ มื้อนี้วันที่สิบเก้าเนาะพี่น้องเนาะ เอาครับพาพี่พ่อน้องมาใส่เบ็ด คือเก่านะครับมื้อนี้ผมบ่ได้มาคนเดียวเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นหมายใหม่ครับ ถ้าสิว่าหมายใหม่ก็ กับหมายใหม่ของการใส่เบ็ดครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นหมายเก่าก็คือ สมัยนั้นเป็นหมายดักหนูของเขาครับ ดักหนูหมายนี่ถือว่าหนูหลายขนาดเนาะ ที่ไปหาให้พี่น้องเบิ่งช่วงบางสองสามเดือนที่แล้วครับ นี่ครับพี่น้อง ผมจะเป็นคนเสียบ เฮ็ดหมายเนาะหมายแบบนี้แล้วก็เสียบเบ็ดไว้ให้พรชัยเนาะ หมู่กันมานำกันครับใส่เข้ากันพี่น้องเอ๋ยนะครับใส่เข้ากันนะครับพรชัยจะเป็นคนเสียบเหยื่อ แล้วก็ตามมาครับ ส่วนผมจะ เฮ็ดมองให้นะครับพรชัยพูนครับมาใส่หอดถึงหน้าขาวๆ เดี๋ยวอยากเบิ่งบรรยากาศนำกันครับ น้ำหลายขนาดครับ ฝนพึ่งมาเอาใดๆนี่น้ำโอ้โหถือว่า เต็มครับอันเนี้ยปลาที่มาอยู่จังไหนนี่บ่แน่ใจครับ หมายไม้เอาเฮานี่ละมาใส่เบ็ด ไปครับไปใส่ต่อไปทั้งพุ่นมื้อนี้ใส่แค่สี่สิบหลังเนาะพี่น้องมันค่ำนะครับ นี่ครับใส่กับพรใช่เนาะไม่ใช่กับใส่เงียอยู่นะครับ ก็สิจะขี่ ใส่ได้จากหลังบุมันคำแล้วเนาะพี่น้องเสียบเบ็ดไว้สี่สิบขั้นอาจจะใส่ได้บ่ฮอด อ่านี่ก็ผ่านพรชัยเนาะ
สวัสดีครับ
เออหมายเก่าตะกี้เขาก็มาใส่เบ็ดน้ำกันไปทีหนึ่งเนาะมื้อนั้นหมานอยู่เนาะ มื้อนี้หมานบ่เนาะบ่รู้เนาะ
มื้อนี้จักสิซ้ำไหนดอกมื้อนี้
เออเอาครับไปใส่ไปเรื่อย เขาสิมายามเบ็ดกันในรอบค่ำน้ำกันอีกเทื่อหนึงแหละครับนี่ อันนี้เฮียไม่กี่ซ่อนครับมื้อนี้เฮียไม่กี่ซ่อน นะครับเฮียไม่กี่ซ่อน เสียบตรงหลังไม่กี่ซ่อนแล้วก็ ให้มันลอยมันมันครับ
เสียบยากอยู่
อืม
มันบ่คือเสียเดียน
เสียบยากจังหน่อย อ่าโอเคครับเดี๋ยวเบิ่งผลงานกันหมดแรงครับ
อันนี้มันง่ายตายหรอก
ครับผมสวัสดีกันตอนแรงๆครับ เหมือนเดิมครับพาพี่พี่น้องมาเลาะยามเบ็ดเบิ่ง แต่ก็คือบ่คือแล้วครับ หลุนน้ำกันไปเรื่อยๆครับ เบ็ดสามสิบกว่าหลังขนาดไหนใส่นี่หลังนั้นคือเป็นดึงๆ คือเป็นจมๆ โอ้ยบ่แม่นดอกนี่
บ่อยู่
บ่อยู่ เอาห้อยปลาดึง
บ่อยู่ครับ
<laughs> มันนั่นว่าบ่อยู่ <laughs> เอาขึ้นเอาขึ้น
บ่อยู่ปานนั้นวะ
เอาคอยขึ้นเอาค่อยขึ้นค่อยขึ้นค่อยขึ้น โอ้ แล้วค่อยลากค่อยลากอย่าดึง โอ้โหตัวบักใหญ่ครับ ปลานั่นว่าบ่อยู่ ตัว
นี่ส่วน
โอ้นี่ครับตัวบักใหญ่ สุดยอดไปนี่ถุงเฮา อุ้ยเขาท่าต้นไหม ก็หมานเท้ผ่านพรชัยก็ได้
บ่อยู่เพิ่นว่าซั่น
เออ ตัวงามตัวงาม ต้องถึงว่าไซส์สวยโอ้ มาเป็นผู้ถืออุปกรณ์ให้ดอกมันนะครับ หมานหมานหมาน เมื่อกี้ฝนเกือบตกครับเมื่อกี้ ฝ่ามืดมากว่ามันฝนจะตกว่ามันจะบ่ได้มายามแล้วไปครับย่างกันไปพี่น้องไม้นี่มันสูงเขินขนาดเนาะ ปลาอาจจะขึ้นมากเทิงเนาะโอ้หลังนี่โดนนี่เหรอครับ ปลาอย่างไรคือเป็นสั้น ปลาดุกหรอวะหนุ่งนางหนุ่งนางอู้ปลาดุกครับ
ปลาดุกปลาดุกครับ ปลาดุกโอ้บักใหญ่เลย
โอ้โหหมานตัวนี้ยามแต่หาหลังเองครับ ค่อยๆดึงเด้อ ท่านพรชัยพูนน่ะโอ้เอาปลาเป็นตัวละ เพี่ครับมือตัวปลาไม่ของไงครับ เอา ระวังเอาเด้อ นั่น
จับบางทีก็ได้ดอก
เอาใจเย็นใจเย็น นู่นนะครับโอ้โหหมานครับหมาน นี่ไม่ใช่ซ่อนนะ พูดนะเสียงหักเงียงดังเปาะแปะเปาะแปะดีขนาด โอ้โหตัวที่สองครับ ขอท่าขอท่าขอท่า โอ้หลังนี้โดนเนี่ยเหรอครับ โอ้พุ่นอ่ะหลังตรงขาอันนี้น้ำพ่อถ่วมหลังตีนนี่นะพี่น้องเด้อนะครับ นี่ครับ ใส่ตอนหัวคำดอก หลังพุ่นโดนนี่เหรอครับแหมสองหลังลวดสองหลังลวดน้ำตื้นเนี่ยปลามาหลายเลย โอ้โห ต้องบอกว่าหมานหมานหมาน หลังน้ำมันตื้นในปลามาหลายเลย
ถ่ายนี่เนาะ
เออ
โอเค
ขอทาขอทาเดี๋ยวใส่เงี้ยหลังนี้ไปเบื้องหลังนั้นครับ ว่ามันปลาสิบ่ติดตีปานนี้ ยามไปยาวครับ
หลังนี้เลยไปทางไหน
หลังนั้นบ่หล่อนครับมาหล่อนมาโดนหลังนี้นี่ครับโดนอีกแล้ว เนี่ยไม่โดนหรอแม่นไหม โอ้เต็มตัวบนใหญ่ครับน้ำมันตื่นเนาะ
ปลาน้ำตื้น ปลาน้ำตื้นตัวน้อย โอ้ยห่วงห่วงเลย ฟันเสีย
<laughs> เรียบร้อยครับ โอ้หมานหมานหมานเขาทาเขาทา
ปลาไม่เนาะ
ปลาไม้ปีนี้ได้อนี่
อืม
ปลาหัวปี
ปลาไม่ ปลาหัวปี
เนาะผม แผนก support เนาะ support ถุงครับเนี่ย บางแดงก็เสียบ ไม้ให้แล้วก็ พันไทยก็ใส่ตามหลัง ใส่เบ็ดหมานอยู่เอา โอ้เบ็ดหมูปลาอุ้ยโดนครับเนี่ย ยุ่มยามยุ่มยามได้เนี่ยพันชัย มันปลาใหญ่ติ
ตัวนี้หรือวะครับเนี่ย
เอา เนี่ยครับเนี่ย
แม่
พุ่นหลังน้ำตื้นๆแหมมันว่ามัน
ผมว่ามันตัวนี้ยุ่นแล้ว เดี๋ยวถอดเบ็ดปะ
ดึงหยาเลยเด้อ พุ่นน่ะพุ่นน่ะมันปลาดุกติ ปลาคอปลาคอปลาคอ
ปลาคอ นี่หนาวเดี๋ยวได้บ่นี่
โอ้ค่อยๆดึงเอาดึง
อะไรบ่ เอ้า
เรียบร้อยครับ อือพันชัยหมานไว้ ท่านพรชัย ทอทาอยู่เลยเนาะ หมานหมานเฮายำ
คืออยู่คืออยู่ครับ
เออเฮายำมาได้เกือบครึ่ง
พอได้กินอยู่
ห้อยหลุดก็มี
อืมคุณ
เสียงปลาดิ้นแซวเลยบัดนี้
อืม
เสียงปลาสวบครับโป๊ะแปะโป๊ะแปะโป๊ะแปะอยู่ นั่นมันตื้นว่ามันสิบ่มีตอนใส่กันเนาะ
แม่นครับ มันอยู่มี
ปลดยากจังหน่อย เอาโดน หลังทางนี้ อุ้ยหลังโดนนี่เหรอครับแหม
แล้วนั่น
โดนปลาดุกครับเนี่ย
นั่นเห็นบ่ อยู่บ่
อยู่อยู่อยู่ได้ยินแต่เสียงว่ามันบ่ถือ โอ้โหโดนปลาดุกครับตัวปลาดุกครับ
มาดูดิ
อย่างงาม เห็นบ่ครับนั่นปลาดุก โอ้ตัวอย่างงามครับ แล้วผมจะดึงขึ้นแล้วหรอปะเอาหลัง เกาะดีอยู่เกาะดีอยู่ พุ่นน่ะเรียบร้อย เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ ตัวปลาฝนก็คือฉีตกนี่ลมเริ่มมาวิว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  ตัวงามแล้ว
ตัวงามเลยครับพี่น้อง
เบิ่งเด้อระวังเด้อค่อยๆจับเด้อ
บายยากแท้
คือได้ยินเสียงเออมันแม่นล่ะติ
บ่
ติ
บ่เขา
เออบอกเอาหนังเหนียวตัวนี้อ้าวโอเค โอ้แต่เป็นโลแล้วครับเนี่ยปลาหาหกตัวนี่ ตัวนี้ก็พอดีแต่เป็นโลเลยนี่ นี่เงียไต่มากเลยครับไต่สดๆเลยเป็นเงียสด ครับเงียสดไป บรรยากาศดีๆครับทำไมตรงหน้าห้องนะครับพี่น้อง
มันเหนียวมันนี่ก่อนเนาะ แล้วโผล่มา
หลังนี้มันโดนเนี่ยเหรอครับเนี่ยอุบเหลียวไปนี่ หยบหยาบหยบหยาบครับ โดดเขาให้แล้วโดดเขาให้แล้ว เนี่ยครับมันแปลนครับมันก็เลย
อืมไปถึง
ปลาปลาเข็งไม่ปลาเข็งตัวใหญ่แต่
ตกเมียละ เมียละแสน
แม่ละแสนแม่ละแปดแสน
อืม
บ้าปลาเข็งตัวใหญ่ครับ
เอามา
เอาเรียบร้อย ปาดเบิ่งเอา ตัวน่ะโอเค กำปลาเข็งบานกำปลาคอไปแล้วตัวใหญ่ เดี๋ยวๆๆเปิดถุงให้ ได้หลายแล้วนะครับนี่ บ่ธรรมดาเลยครับนี่ พุ่นน่ะเป็นกิโลอะครับ ใส่ยามบ่ทันได้พอเครื่องอยู่เบ็ดแค่เท่าใด สี่สิบพอดีหรือว่าสามสิบกว่านี่ล่ะนะครับ เอานี่ครับ แล้วกันเป็นเบ็ดหมูแบบแล้วย่างไปเบิ่งก่อนพรชัยก่อน เบ็ดหมูหมูครับมันเป็นมันจมๆมันดึงหรือจังใด โอ้มันดึงหรือมั้งครับนี่ มันไม่ดึงซื่อครับ
ไม่ต้องใส่ดอก
นี่นะครับ สำหรับมื้อนี้ถือว่าบ่ค่อยหล่อนนะพี่น้องนะครับปลาเข็งมันบ่ท่าหลายคือจั่งหมายที่ผ่านมาเนาะหมายที่ผ่านมานี่หล่อนแทบทุกหลังที่ผมไปนะนะครับรอบรอบแรกอะเนาะ รอบนี้ถือว่า บ่ถึงครึ่งนะครับ ที่มันหล่อนเนาะ สิบหลังสิหล่อนอยู่แค่สี่หลังเท่านั้นแหละครับ จากมันไปเรื่อยๆครับ ว่ามันสิทธิ์ก็หลายหลังครับให้ปลามันสิทธิ์เนาะ หลังไปเอ้ยหลังข้างหน้าโดนอีกแล้วครับ โดนแล้วครับโดนแล้วครับ โอ้โหไอช่อนอีกแล้วโอ้โหเอาแล้วเอาอีกแล้วเอาแล้วนะ
อืมอิหยังเนี่ย
ไอช่อนแล้ว
ช่อนดิ ปลาไม้เนี่ยเนาะ
ปลาไม้ปีนี้
ผมเอาปลาไม้
พอได้บ่จับเนียนพอติ อื้อหือ เรียบร้อยครับ
อืม
รุ่นเดียวรุ่นเดียวกันเลยวะกับตัวเมื่อกี้
รุ่น
อืม
รุ่นน้อย มันกำลังแซ่บ
ต้มป่น
ขอบคุณ
โดนอีกทีแล้วนี่
อืมโดนแล้ว
โอ้โหโดนเลยครับมันเป็นปลารุ่นเดียวกันหรือต้นไหม
ปลารุ่นปลาไม้
อืมอ่าโอเคครับ ปลาปลาไม้ครับปลาปีนี้แล้วนี่
ปลาไม้ รุ่น
แต่รุ่นนี้เป็นหาตัวแล้ววะ
ได้หาตัวแล้ว
เออรุ่นเดียวเนี่ยรุ่นนี้ปลาไม้ ไหนวะยัดเข้าไป เรียบร้อย โดนมาข้างหน้าเฮ้ยเป็นหนึ่งดึง ปลาเข็งเหรอวะครับนั่นปลาเข็งต้นไหม
ไปสิ
โอ้โดนอีกแล้วครับ หมานหมานถือว่าปลากินดีครับ บ่ค่อยหล่อนนะเงียผมมักตรงนี้ล่ะหล่อนหลายขี้คร้านเสียบ
อืม
โอเค ก็จะแม่นลมลมแห้งขนาดครับพี่น้องก็ยังฝนจะตกนะครับ เอาโดนเลยครับนี่ปลาเข็งติ
ปลาเข็งครับ
โอ้ ก็ยังฝนจะตกนะครับฝนน่าจะมาไปปล่อยๆโอ้ปลาเข็งที่ตัวใหญ่นะ
นี่แต่ปลาเข็งนี่ ปลาเข็งเก่าละหวาน
อืม
ผมว่า
โอเค
เสียบตา
<laughs> เก็บครับ นี่ครับพี่น้องครับโอ้โหอันนี้แค่รอบเดียวเนาะ มันเป็นเกือบสองโลบ่นี่
รอบแรก รอบแรกครับ
รอบแรกก็สิย้ำรอบเดียวเนาะขึ้นนี่เนาะ มื้ออื่นค่อยมาใหม่เนาะ
มันเข้ามาแล้ว
เออมันเศร้าแล้ว <laughs> โอเคครับโอ้ถือว่าได้หลายเด้อหมานหมานพรชัย เป็นกิโลกว่าเลยครับเนี่ยบ่ขาดดอกปลาเป็นสิบกว่าตัวนะครับ ถือว่าหมาน
หลายตัวอยู่
เออเงี้ยมันจะซ่อนนี่ครับเบิ่งเงี้ยเนี่ยจักหน่อย
เอา
นี่ครับ
นั่น ใหญ่ซ้อน
ถือว่าเหลือบักหลายครับแมงจีซอนมันลงหลายกันมื้อนี้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวมาชมผลกันมื้อเช้าเนาะกับพานพรชัยนะครับ
ครับผม
มื้อนี้มีความหมานเนาะเราเจอกันมื้อเช้าครับ
ครับครับครับผม
ครับผมสวัสดีครับบรรยากาศตอนเช้าครับพี่น้อง ตีห้าสี่สิบนี่แหละครับโดยประมาณการนะครับฟ้ากำลังขึ้นเนาะพาพี่น้องมาเก็บแมงก่อนนะครับทุกเป็นประจำแทบจะทุกเช้าครับ ที่เขาจะไป ยามเบ็ดนะครับ เช้าวันที่ยี่สิบเนาะพี่น้อง ฝนลิ้นอยู่เบิดคืนครับโคราชเห็นว่าในเมืองนี่ ตกแห้งขนาดนะครับเขตไอ้ ทางพุละสุรินทร์บุรีรัมย์ แล้วก็ โคราชนี่แห้งคักเนาะพี่น้องสู้ๆครับพี่น้องนะครับ ไปครับมาเบิ่งแม่งครับเนี่ยถือว่าลงอยู่ระดับหนึ่งนะครับถือว่าโอเคอยู่นะครับ เนี่ยหมายนี่สามกะละมังเนาะนะครับสามกะละมังก็จริงแต่ว่า ก็เป็นลำโพงดอกเดียวแล้วก็ไฟหลอดเดียวครับนะ ครับ ที่จริงไฟมีสองหลอดแต่มันติดหลอดเดียวและเห็ดหลอดเดียวครับ ไปครับพี่น้องเราสิตากแมงอีกหน่อยนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งว่าเขาอยู่จักกิโลสำหรับหมายนี้นะโดยประมาณการนะครับ เพราะว่าไปมองหันเนี่ยหมายใหม่เนาะได้มาประมาณจัก หกหกกิโลครับนี่ห้ากิโลได้นะครับ ผมตั้งสองหมายได้มื้อนี้นะครับหมู่บ้านน่ะมาเฮ็ดหลุมใหม่อีกอันนึงเนาะ แยกลำโพงออกไป ตักจักหน่อยครับ อืมอันนี้ก็ถือว่าหนาตาจักหน่อยอยู่ครับ ฝนถ้าเกิดฝนบ่ตกลมมาแห้งสิลงดีกว่านี้เด้อพี่น้องนะครับ ไต่แมงนี่มื้อใดฝนตกนี่ แมงจะบ่ค่อยลงหรอกครับ อยากไหนมาใส่เบ็ดก็เหมือนเดิมพี่น้องมาเอา มาใส่ฟรีๆเลยครับพิกัด โคราชเฮานะครับ อืมกระมังนี่น่าจะประมาณสัก สองสามกิโลเด้อว่าซั่นครับ เรียบร้อยครับพี่น้องหมานี่ประมาณ ห้ากิโลเนาะสี่ถึงห้ากิโลนะครับ หมายมาหันกับประมาณใกล้เคียงกันนะครับ กับเบ็ดเสร็จเช้านี่อยู่ประมาณสักสิบกิโลได้เนาะพี่น้องสำหรับแมงจีซอนเฮานะครับ นี่โอ้โหตัวขาวๆงามครับ ถ้าพี่น้องอยากได้ก็ ก็สั่งบอกผมเด้อนะครับแต่ว่าขอเป็นสิบกิโลขึ้นเนาะพี่น้องมันต้องโทรอื่นรถเข้ามานะบ่ซั่นมันเดือดเดือดโตนกันนะครับมันไกล นะครับเขารถเขามันเป็นทางผ่านเนาะ ถ้าเกิดเขาเอิ้นเขามาเอาโลนึงมันก็อยากอายเอิ้นอยากอายโทรครับ กันนี่แหละครับสำหรับแมงจีซอนเช้านี้นะครับ เกือบสิบกิโลได้ ไปไปเบิ่งเบ็ดนำกันครับ ครับผมพี่น้องเข้าสู่บรรยากาศการยามเบ็ดครับ พรชัยเหมือนเดิมนะครับนี่ตอนเช้าๆนี่ หลับดีบ่เมื่อคืนนี่
ครับดีครับ
เออ <laughs> หลับดีขนาดเนาะ
ครับดีขนาดฝนตก
โอเค บ่เป็นหยังนะครับเดี๋ยวเฮาจะมานั่นกันเมื่อคืนนี่ก็ฝนตกเบิดคืนครับมาเบิ่งปลาว่าสิเหลือจักตัวบ่สิถือบ่เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะ อันนี้ให้ ผู้พันเป็นพันให้ผมเนี่ยนี่นะผู้พันจัดการ
มันสิหมานคือยามคืนบ่
นั่นแล้ว ลองกันเบิ่งครับ เนี่ยครับหมายตรงหน้าหมายเด็ดของเฮาตะกี้ ไส้หนูนี่โอ้ยติดดีขนาดครับพี่น้องนะครับหลังนี้โดนแล้วเนี่ยคนใช่ป่ะ ครับ
โดนแล้วครับโดนแล้ว
แต่น้ำมันตื้นนะมันเป็นปลาคอน้อยนะ โอ้ โตซ้ำเมื่อคืนเลยครับเมื่อคืนได้เป็นหกเจ็ดตัวรุ่นเนี่ย ปลาคอน้อย เอาหมาน เช้านี่บ่มีความหมานเลยพี่น้องครับยามมานี่มีแต่เบ็ดหล่อนครับมีหลังหนึ่งมาดึงอยู่นี่ครับ น่าสิเหี่ยเบิดตั้งแต่เมื่อคืนนั่นล่ะฝนตกมาเหี่ยมันเปียกเนาะเปียกพอเปียกแมงมันสิจมน้ำไปครับ ก็เหี่ยบ่ดิ้นบ่หยังก็น่าจะถืกยากสำหรับแมกกิซอน
ปลาไหลบ่นี่
ครับ อะไรติ
ปลาไหลปลาไหล โอ้
โอ้ ว่าไหลไหนไม่กินแมกกิซอนเนี่ยแสดงว่าเหนี่ยมันจมน้ำครับเนี่ย เหนี่ยตายจมน้ำ โอ้ลูก
ปลาไหล
ครับลูกทุ่งอีเลียพุ่นน่ะถอดเกือบใส่เบ็ดเนาะ พูดก็มีบ่ใส่ <laughs> เอาครับเก็บครับเดี๋ยวมื้อแลงมาสิมาลองใหม่มื้อแลงเอาเหนี่ยหยัง
เนี่ยเฉเดียนครับ
สีกระเดียน
แรง ใส่เฉเดียนเลยมือแรงนี่
อืม น่า
แก้มือไหม
น่าจะกินเนาะ
ครับผม
เออเอา เดี๋ยวมา ลุ้นกันอีกเทื่อมื้อแลงเดี๋ยวเขายามอีกนะครับเบ็ดท่านนี่เบิดหลอกเหลืออยู่น้อยนึงครับ เอาครับบรรยากาศตอนเช้าเนาะเป็นไงโมมันเนาะ
บ่หมานครับ
มันหล่อนดีเนาะ
มันหล่อนดีมัน
เออ
ปลาเชียงน้อยหลายคนละวะ
เห็นครับ ต้องมาเบิ่งกันไหมมื้อแลงเอาเนี่ยอย่างมื้อแลงเขาสิเดียนมันเดินเดี๋ยวไปขุดเจ้าข้าวนี่เขาจะไปขุดกันไหมครับ
บ่สู่ยามคืนเนาะ
มายามขึ้นดีกว่านะครับตอนเช้าบ่มี
บ่ประมาณดอกครับ ยาม
โอเค บ่เป็นหยังครับหมานหาอยู่หากินหมานแน่บ่หมานแน่ปนกันไปนะครับกับการไทยเบ็ดสี่สิบหลังพี่น้อง เอาเห็นลำลากันก่อนขอบคุณทุกการรับชมครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ กับพรชัยเหมือนเดิมลำลากันคลิปนี้อยู่ดีมีแห้งทุกท่านครับสวัสดีครับ